สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะ กับช่องแก้วคุณชอบหวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง ดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นทางช่องมันแนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทั้งสิ้นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าวันนี้จะมาให้แนวทางกันอีกแล้ว อ่า รอบที่แล้วคือ ดาวเราหลุดนะคะ ดาวโจนเราหลุดนะ วี ไอ พี หลุดนะคะ หลุดจุยเลย สี่ไปหนุ่น ไปหลักร้อย ว้า มา มาเริ่มใหม่ ไปแบบเร็วๆค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้นะทุกคนวิ่งรูดเลยนะคะ วิ่งรูด สี่เจ็ด ฟันสี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก อ่า เด่นหนึ่งห้านะทุกคน เด่นหนึ่งกับห้า นะคะ พรุ่งนี้นะคะ ใครเล่นตัวเด่นก็ตัวเด่นไปเล่นได้เลยนะคะ ตัวเด่นหนึ่งห้า ถ้าหนึ่งห้าก็เจาะก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะทุกคน อันนี้คือ อันนี้คือตัวตามสูตรนะคะ อันนี้คือตัวเด่นนะคะ ถ้าใครอ่าชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่น ใครชอบ ตัวที่ ตามสูตรก็เล่นตามสูตรนะคะ พรุ่งนี้ฟันสี่นะคะ ดาวโจน วี พี นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ตัวเด่นก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ เด่นหนึ่งห้าเห็นไหมนี่เด่นหนึ่งห้าเขียนให้เลยนะคะ นี่หนึ่งห้านะคะ อย่าลืมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ